สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะที่ช่องชอบชีวิตอารมณ์และบันเทิงนะคะ วันนี้เมียพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องในกระทู้พันทิปอีกแล้วค่ะนะคะ วันนี้ยกตัวอย่างกระทู้มานะคะ เป็นกระทู้ที่ว่ามีใครรู้สึกกลัวการเริ่มทำอะไรใหม่ๆไหมคะ มีใครเป็นแบบนี้บ้างคะ รู้สึกกลัวและกังวลไปหมด ถ้ากลัวเลือกผิดกลัวทำแล้วออกมาไม่ดี เรากำลังจะไปสัมภาษณ์ค่ะ จากที่ว่างงานมานานมันรู้สึกกลัวที่จะทำ อ่า ทำไม่ได้ กลัวไปหมด ไม่รู้กลัวอะไรแย่จัง แล้วก็กลัวการทำงานด้วยค่ะ เราแปลกไหมคะ หรือว่าเราต้องเริ่มก่อนถึงจะหายกลัวนะคะ เออ อันนี้เอาเคยมีความรู้สึกนะคะ ที่แบบกลัว กลัว กลัวเหมือนกัน กลัวมันเป็นความอารมณ์แรกที่ว่ากลัว กลัวว่า อันดับแรกเลยคือกลัวไม่ผ่าน กลัวไม่ได้ กลัวไม่ได้ทำ มันก็เลยมีความรู้สึกกังวลในใจตั้งแต่ไป ไปอยู่แล้วว่าเราไม่ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีแก้ความกลัวก็คือเรา เรา เราข้ามจุดนั้นไปก็คือตอนที่ ตอนที่แบบ ไปแล้วว่าสมัครอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไร ทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าครั้งแรกเราไม่เคยทำอ่ะ มันตื่นเต้นแล้วมันก็กลัวอยู่แล้วนะคะ แต่พอมันผ่านจุดนี้ไปแล้วขั้นนึง ถึงว่า ถึงว่าจะ แต่พอมันออกจากตรงนั้นปุ๊บ เราจะมาคิดอีกว่า โอเค ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะเราเต็มที่แล้ว แต่ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ว่ามัน มัน มัน มันไม่เต็มที่ คือเราไม่เต็มที่เพราะว่าเรามีความรู้สึกกลัว กลัวที่จะทำ กลัวที่จะแบบ อ่า แล้วก็คาดหวัง คาดหวังมากเกินไปนะคะ ทั้งที่คือเราอย่าคาดหวังให้ อย่าคาดหวังให้มันมากเกินไป เอาที่เรา แต่เราก็ไม่ควรที่จะแบบประมาท ประมาทตัวเองนะคะ ประมาทความกลัว กลัวได้ แต่กลัวในลิมิตที่ เราทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดก็พอนะคะ แต่ว่า ทุกคนมีครั้งแรกเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การ เอ่อ สัมภาษณ์เข้าเรียน สัมภาษณ์ทำงานอะไรต่างๆ แบบนี้มันมีครั้งแรกอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อนเนาะ ใช่ มันแบบคนเรามันก็ไม่เหมือนกัน แบบบางคนนี่แบบประสบการณ์กล้าแกร่งมาก คือเขาทำอะไรโดยที่เขาแบบมีความมั่นใจโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นั้นก็คือ เก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรืออีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ อยู่ที่ว่า อ่า ผลพิจารณาแล้ว แต่ว่าบางคนคือ คือไม่มีความมั่นใจ ไม่มีอะไรเลย แค่สีหน้าก็ดูออกแล้วว่า เออ คุณมาแบบไม่มั่นใจนะ แล้วจะเอาแบบ เอาความมั่นใจ เอาอะไรมาได้ อะไรประมาณ ประมาณเนี้ยค่ะ มัน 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 มันซับซ้อนเนาะ คือทางที่ดีเรา เรา เราเริ่มที่จะแบบว่าพูดหน้ากระจก คุยกับตัวเองหน้ากระจกว่า อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราแบบ เราเตรียมไปดี เราเตรียมไปโอเค เราเตรียมไปในสิ่งที่เราแบบว่ามันแบบโอเค work สำหรับฉันแล้วนะคะ ต่อให้ไม่ได้เราก็ไม่เสียใจ เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้วนะคะ เรามาดูความคิดเห็นที่หนึ่งกันเลยนะคะ ระหว่างมองว่าน่ากลัวกับมองว่าเป็นโอกาสหากให้น้ำหนักไปที่อย่างหลังมากกว่าอย่างแรกสักหน่อยการมีทั้งสองอย่างรวมกันในสัดส่วนที่เหมาะสมมีสัดส่วนช่วยให้คนเราประสบความสำเร็จได้นะคะคนที่มองเห็นแต่โอกาสอย่างเดียวอาจประมาทแต่หากมีความกลัวในระดับที่เหมาะสมให้คุณสร้างสรรค์ก็จะไม่ต่างจากความเครียดนั่นคือไม่ใช่ไม่ดีเสียเลยขึ้นกับว่าตัวเราเนี่ยจะสามารถเลี้ยงมันให้ไม่ทำลายและทำลายตัวเราได้มากน้อยแค่ไหนเมื่อความกลัวเยอะความยินดีที่ได้โอกาสซึ่งหายากสิ่งที่ควรทำอาจคือการเตรียมตัวที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้นเป็นอีกเรื่องนึงเป็นทัศทัศนะหนึ่งเท่านั้นค่ะนะคะ ทุกคนมีความกลัวในใจแต่ถ้าพิจารณาแล้วมีข้อดีมากกว่าเสียไม่ลองก็ไม่รู้ไม่เห็นไม่เริ่มนับหนึ่งก็ไม่มีทางถึงร้อยถ้าพิจารณาแล้วเสี่ยงมากและยอมให้โอกาสเป็นศูนย์ต่อไปก็ไม่ต้องไปนึกเสียได้นะคะ หลากหลายความคิดเห็นนี้แบบใกล้ๆเคียงกับที่เอาพูดมากๆเลย มองความกลัวให้เป็นความตื่นเต้นแทนครับ เปลี่ยนอารมณ์กลัวเป็นเอาชนะดูว่าเราจะทำได้ไหม มองตาผู้สัมภาษณ์แบบยิ้มในใจนะ มันจะออกมาที่ตาจะได้ดู ดุดัน ยิ้มไว้ในใจเสมอว่างานเนี้ยเป็นของเรา คิดอย่างนี้ทุกครั้งที่เจอคนที่สัมภาษณ์เป็นฝรั่ง เสร็จแล้วเราเอามาเล่ามาสอนลูกให้ลูกรู้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาจะได้ไม่ตื่นเต้น เคยเห็นคนบางคนถึงคิวต้องพูดออกมาไมโครโฟนเขาพูดไม่ออก เพราะความตื่นเต้นรอลุ้นกันตั้งนานนั่งเรียงแถวกันนะ ไม่ได้ยืนบนเวทีด้วยซ้ำ มันห้ามกันตื่นเต้นเนี่ยยากมากๆนะคะ ความคิดเห็นต่อไปลุยอย่างเดียวครับ ทำให้ดีที่สุด ถ้าไม่ผ่านก็หาข้อบกพร่อง แก้ไขและทำให้ดีที่สุดต่อไปครับ ได้ไม่ได้ให้หา ให้ทางเขาตัดสินอีกทีนึงนะคะ กลัวไม่แปลก ถ้ายิ่งช่วงนี้โควิดที่ยังไม่หายไปก่อนหน้านี้บางคนไม่เคยคิดเลยว่างานที่ตัวเองทำมันมั่นคงไม่ได้วางแผนไว้เลย กลายเป็นว่าตกงานเรียกว่าไม่ทันได้ อ่า ไม่ทันได้กลัวนะคะ เอาว่าก่อนจะทำอะไรท่านก็วางแผนก่อนแล้วกัน สิ่งที่ผล ผลที่ได้มาอาจจะเสียบ้างดีบ้าง ดีกว่าเดินหน้าลุย ไม่คิดถึงพลาดแล้วจะทำยังไงต่อนะคะ สิ่งที่ทำให้สัมภาษณ์งานแล้วได้งานคือความ ความกล้าค่ะ อ่า ทำให้เขามั่นใจว่าเราจะตั้งใจศึกษางานที่ได้รับมอบหมายให้ดี เรียนรู้เร็วนะคะ ทำงานได้ ถ้าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้ ไปสัมภาษณ์อย่าง อ่า ทรนง โฟกัสที่จะทำให้ได้ อะไรที่กลัวไม่ต้องใส่ใจเก็บไว้ที่บ้านค่ะ สนใจตัวบริษัทตัวงานตัวคนสัมภาษณ์ว่าเขาอยากให้เราไปทำอะไร เราจะต้องเรียนรู้ตรงไหนเพื่อทำงานนี้ให้ดี ใช้ความรู้ที่มีได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะ เราเป็นแบบนั้นทุกครั้งที่เปลี่ยนงานค่ะ สิ่งแรกเริ่มกังวลสัมภาษณ์ พอสัมภาษณ์เสร็จกังวลต่ออีกจะได้ไหม พอผ่านกังวลต่ออีกจะทำงานได้หรือเปล่า พอใกล้วันเริ่มงานกลัวเฉยจิตตก เราพยายามจัดการโดยการตั้งสตินั่งทบทวน สิ่งที่ทำไปถ้าทำทุกอย่างดีแล้วสุดความสามารถแล้วโอเค คุยกับตัวเองว่าวันนี้เลิกคิดพอได้แล้ว แล้วไปเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ ช่วยได้เยอะนะคะ ชอบความคิดเห็นนี้มากๆเลยค่ะ ชอบความคิดเห็นนี้มากๆเลย นะคะ ไม่กลัวค่ะ ชอบซะอีก เราชอบ อ่า ความท้าทายและลองอะไรใหม่ๆ เราคิด อ่า เราจะคิดและบอกตัวเองเสมอว่าหากเราทำตรงนั้นได้ นั่นแปลว่าเราเก่งเหมือนกันนะ แต่ถ้าหากเราทำตรงนั้นไม่ได้ เราจะคิดว่าเราอาจจะยังไม่เก่งพอ ต้องฝึกฝนให้เยอะกว่านี้ สู้ๆนะคะ หลากหลายความคิดเห็นเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะ เอ่อ เอ่อ เพื่อนๆคนไหนที่ฟังแล้วนะคะ อยากมาแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้เจ้าของกระทู้ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ ที่กระทู้นี้นะคะ แล้วก็ อ่า มาคอมเมนต์ในช่องของเราก็ได้ที่ช่องชอบชีวิตอารมณ์และบันเทิงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต่อไปจะมีหัวข้อกระทู้อะไรมาเล่าให้ฟังอีก มาคุยกัน มาพูดคุยกัน มาคอมเมนต์กันอีกนะคะ หรือเป็นไงรอติดตามกันกระทู้ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ